เครื่องบินขับไล่ F50 Fighter Jack ของกองทัพอากาศไทยปี 2026 หรือในชื่อรหัสว่า Blade 2026 คือหนึ่งในพัฒนาการที่ล้ำหน้าที่สุดในด้านศักยภาพการรบทางอากาศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงที่ประเทศไทยเร่งปรับปรุงศักยภาพกองทัพให้ทันสมัยสอดคล้องกับความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค การเปิดตัวของ Blade 2026 ถือเป็นก้าวกระโดดไปสู่ยุคการรบทางอากาศแห่งอนาคต โดยช่อง Dash Moto จะพาไปเจาะลึกถึงรายละเอียดขององค์การออกแบบ สมรรถนะอาวุธและความสำคัญทางยุทธวิธีของนักล่าเวหาแห่งยุคใหม่ลำนี้ หัวใจสำคัญของ F50 Fighter Jack คือแนวคิดในการออกแบบที่เน้นความยืดหยุ่นในภารกิจและความได้เปรียบด้านความเร็วสูง ตัวต้นแบบที่ถูกพัฒนาครั้งแรกในปี 2025 ภายใต้ชื่อ F50 Fighter Jack 2025 ได้รับการทดสอบอย่างเข้มข้นโดยกองทัพอากาศไทยตลอดปี 2025 จนเข้าสู่ปี 2026 ในที่สุดก็ได้เวอร์ชั่นสมบูรณ์ในชื่อ Blade 2026 ซึ่งถูกปรับจูนเพื่อให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในภารกิจครองอากาศและการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ความเหนือชั้นเริ่มจากการติดตั้งเครื่องยนต์คู่ ซึ่งให้แรงขับสูงต่ออัตราน้ำหนักของลำ และการใช้วัสดุป้องกันเรดาร์ที่พัฒนาโดยความร่วมมือกับพันธมิตรอุตสาหกรรมการบินนานาชาติ โครงสร้างลำตัวของ F50 มาในรูปทรงเพรียวบางแบบปีกเดลต้าและคานาด เสริมด้วยดีไซน์ที่เน้นความคล่องตัวในการเลี้ยวสูง ความเร็วสูง และความสามารถในการหลบหลีกเรดาร์ Blade 2026 ใช้วัสดุที่ดูดซับคลื่นเรดาร์และช่องเก็บอาวุธภายในลำ เพื่อลดการตรวจจับจากศัตรูเมื่อเทียบกับเครื่องรุ่นเก่าอย่าง F5E หรือแม้แต่ JAS 39 Gripen C แล้ว Blade 2026 มีความล่องหนและอยู่รอดในสนามรบได้สูงกว่า ในขณะที่ยังคงค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ล่องหนเจเนอเรชันที่ 5 เครื่องยนต์คู่ Jack Turbomac V120 คือหัวใจขับเคลื่อนของ Blade 2026 ซึ่งพัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านเทอร์ไบน์จากยุโรปตะวันออก แรงขับรวมเกิน 60,000 ปอนด์สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมท 2.25 และบินด้วยความเร็วซูเปอร์ครูซที่แมท 1.6 อย่างต่อเนื่องระบบดูดอากาศอัจฉริยะช่วยลดสัญญาณอินฟราเรดขณะบินลอยตัวทำให้เหมาะสำหรับการลาดตระเวนหรือภารกิจยืดเยื้อ ระบบควบคุมทิศทางด้วยแรงขับแบบเวกเตอร์เสริมความคล่องตัวในการรบกลางอากาศ ระบบ avionics ของ Blade 2026 ผสมผสานระหว่าง AI ที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยและระบบการรบแบบ network จากพันธมิตรต่างประเทศ มีเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ระบบตรวจจับความร้อนรอบทิศทางเซ็นเซอร์ฟิวชั่นแบบ 360 องศาพร้อมจอ HUD และหน้าจอสัมผัสเต็มรูปแบบในห้องนักบิน AI บนเครื่องช่วยนักบินในการเลือกเป้าหมาย ป้องกันการรบกวน และแม้กระทั่งช่วยในการหลบหลีกขีปนาวุธ AI นี้ทำหน้าที่เสมือนเป็นผู้ช่วยนักบินดิจิทัลในสถานการณ์วิกฤต Blade 2026 โดดเด่นด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาในประเทศ ทั้งระบบรบกวนเรดาร์ภายในเครื่องรบกวนไร้สายแบบโดรน และพออดต้านเรดาร์ที่สามารถปล่อย chaff flare และระบบแยงตาด้วยแสงอินฟราเรดทุกอย่างควบคุมด้วย AI ที่ปรับตามสภาพสนามรบแบบเรียลไทม์ เมื่อรวมกับความสามารถล่องหนและความคล่องตัวทำให้ Blade 2026 สามารถแทรกซึมเข้าไปในพื้นที่ควบคุมของศัตรูและรอดกลับมาได้ ด้านอาวุธ Blade 2026 มีระบบพกพาอาวุธภายในที่ยืดหยุ่น โดยบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลสกาย TALON 5 ที่พัฒนาร่วมกับเกาหลีใต้และสวีเดน ยิงได้ไกลเกิน 160 กิโลเมตร พร้อมระบบนำวิถีเรดาร์ระยะสุดท้าย และยังมีขีปนาวุธระยะประชิดไวเปอร์ฟางที่ใช้ระบบนำวิถีความร้อนสำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดินมีระเบิดนำวิถีความแม่นยำ จักรา MK IV และขีปนาวุธยิงจากระยะไกลนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธเสริมภายนอก เช่นถังเชื้อเพลิงเพาะอดนำวิถีหรืออาวุธโจมตีแบบ Loitering Munition Blade 2026 รองรับการทำงานร่วมกับระบบรบหลายมิติอย่างสมบูรณ์ สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินเรดาร์บินได้แบบซาบ 340D ของกองทัพเครื่องบินเคลื่อนฝูง และฐานบัญชาการภาคพื้นดินผ่านลิงก์ข้อมูลที่ปลอดภัยนักบินสามารถแชร์เป้าหมายสั่งการโดรน หรือเปลี่ยนแผนปฏิบัติแบบทันทีทันใด จากการทดสอบภาคสนามในต้นปี 2026 Blade 2026 แสดงศักยภาพอย่างสูงในการรบจำลองกับเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่า เช่น F-16 และ Gripen C ซึ่ง Blade 2026 สามารถหลบหลีกและโจมตีได้อย่างแม่นยำ นักบินที่ผ่านการบินต่างชื่นชมระบบควบคุมแบบมุมโจมตีสูง ระบบ G-Force อัจฉริยะและ AI ที่ตอบสนองทันทีห้องนักบินยังออกแบบให้รองรับภารกิจทั้งเวลากลางวันและกลางคืนอย่างมีประสิทธิภาพ การซ่อมบำรุง Blade 2026 ถูกออกแบบให้ง่ายต่อการดูแลใช้ระบบโมดูลสำหรับเครื่องยนต์และอวิโอนิกทำให้สามารถเปลี่ยนชิ้นส่วนหรือวิเคราะห์ความเสียหายได้เร็วขึ้น AI บนเครื่องยังตรวจสอบข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์ เช่นความร้อนแรงกดและพฤติกรรมโครงสร้างเพื่อแจ้งเตือนปัญหาก่อนที่ชิ้นส่วนจะชำรุด ลดเวลาเครื่องจอดซ่อมเพิ่มอัตราการพร้อมรบ กองทัพอากาศไทยวางแผนติดตั้ง Blade 2026 ในกองบินยุทธศาสตร์เช่นอุดรธานีและสุราษฎร์ธานีเพื่อคุ้มครองพื้นที่เสี่ยงทางทะเลและชายแดน จะมีการส่งมอบจำนวน 48 ลำภายในสิ้นปี 2026 แบ่งเป็น 3 ฝูงบินหลักพร้อมระบบโดรนสนับสนุนและมีบทบาทในภารกิจสกัดกั้นทางอากาศ และฝึกซ้อมรบผสมนานาชาติ ชื่อ Blade สื่อถึงความเร็วความแม่นยำและความล่องหนเปรียบเสมือนใบมีดที่ตัดผ่านท้องฟ้า แตกต่างจากเครื่องบินรุ่นก่อนที่เป็นการนำเข้า Blade 2026 คือสัญลักษณ์ขององค์การออกแบบภายในประเทศ เป็นความภาคภูมิใจของชาติและเครื่องยืนยันถึงความสามารถด้านอุตสาหกรรมการบินของไทย Blade 2026 คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดใหม่ในการครองเวหา ในยุคที่อาวุธไฮเปอร์โซนิกและระบบอัตโนมัติเข้ามามีบทบาท เครื่องบินขับไล่แบบเดิมต้องปรับตัว Blade 2026 ทำเช่นนั้นได้ด้วยความสามารถในการควบคุมโดรนจากห้องนักบินโดยตรง แผนการอัปเกรดในอนาคตยังรวมถึงระบบพลังงานโจมตี Directed Energy และ AI ที่แนะนำเส้นทางรบอัตโนมัติในสนามรบความเร็วสูง บนเวทีโลก Blade 2026 ดึงดูดความสนใจจากประเทศเพื่อนบ้านที่มองหาทางเลือกแทนเครื่องบินขับไล่ราคาแพง หากมีเวอร์ชั่นส่งออกก็จะกลายเป็นสินค้ากลาโหมสำคัญของไทย ซึ่งจะช่วยยกระดับสถานะประเทศในฐานะผู้ผลิตอาวุธระดับภูมิภาค นักบินที่ได้ลองบิน Blade 2026 เปรียบการเปลี่ยนผ่านจากเครื่องบินรุ่นเก่าเหมือน จากระบบอนาล็อกสู่การบินด้วยสัญชาตญาณ ห้องนักบินที่ตอบสนองด้วยเสียง